สวัสดีครับ พบกับเบลสบายสไตล์แอดดี้ในเพจราคาคุยนะครับ วันอาทิตย์นี้ มีฟุตบอลหลายคู่ที่น่าสนใจนะครับ ก็เลือกเอาพรีเมียร์ลีกคู่ที่ทีมลุ้นแชมป์นะครับ มาวิเคราะห์วิจารณ์กันนะครับ เป็นคู่ฮัดเดอร์สฟิลด์อันดับสุดท้ายครับ อันดับบ๊วย ยี่สิบ มีอยู่ สิบเอ็ด แต้มเท่านั้นนะครับ เจอกับรองจ่าฝูงอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ฟอร์มกำลังดีเหลือเกินมี ห้าสิบสาม แต้ม คู่นี้นัดแรกแมนซิตี้ถล่มไปถึง หกต่อหนึ่ง นะครับฮัดเดอร์สฟิลด์ดูแล้วฤดูกาลนี้น่าจะรอดตกชั้นยาก เพราะว่า ห้า นัดล่าสุดแพ้ถึง สี่ เสมอนัดเดียว ถ้าย้อนหลังไปนี่ไม่ชนะถึง สิบ นัดนะครับ ทีมของมาร์คฮัสซันชนะนัดสุดท้ายเดือนพฤศจิกายนชนะวูฟ หลังจากนั้นไม่ชนะใครเลย กองหน้าก็ไม่คมนะครับ มีแนวรุกอย่างมูริเย่คนเดียวที่ทำไปแค่ประตูเดียวในฤดูกาลนี้ ขณะที่กองกลางยังมีมอยทีมชาติออสเตรเลียที่ไม่มาเล่นเอเชียนคัพให้กับทีมชาติทำไปสองประตูนะครับ ดูแล้วลำบากครับฮัดเดอร์สฟิลด์เจอกับแมนซิตี้ที่ต้องการชนะเพื่อลดช่องว่างให้คะแนนตามหลังลิเวอร์พูลน้อยลงนะครับลิเวอร์พูลน่าจะเอาชนะคริสตัลพาเลซได้หนีไปเป็น เจ็ด คะแนน ถ้าแมนซิตี้เอาชนะนัดนี้ช่องว่างจะเหลือ สี่ คะแนนเหมือนเดิมนะครับ ห้า นัดชนะรวด โดยเฉพาะ สาม นัดหลังสุดของทีมของเป๊ปนะครับ ถล่มคู่แข่งไปถึง สิบเก้า ประตูนะครับ โดยไม่เสียประตูเลย กองหน้าร้อนแรงทุกคนนะครับ กุนเซอร์ลิงซาเน่เชซุส แพ้ครั้งสุดท้ายโน่นนะครับ ไปเยือนเลสเตอร์ แล้วนัดหน้างานของซิตี้ก็เบานะครับ เล่นลีกคัพรอบรองนัดสองเจอกับเบอร์ตัน ก็นัดนี้น่าจะใส่ได้เต็มเพื่อการันตีว่าไม่ให้ตามหลังลิเวอร์พูลมากกว่า สี่ คะแนนนะครับ ผลน่าจะเป็นเจ้าถิ่นแพ้นะครับ แพ้ ศูนย์สอง ถือว่าแพ้น้อยนะครับ แต่ว่าถ้า สอง ประตูได้เร็ว ประตูที่ สาม สี่ นั้นมีมีถึง สามศูนย์ ได้นะครับ แมนซิตี้บุกชนะฮัดเดอร์สฟิลด์ข้ามไปวันจันทร์นะครับ วันจันทร์เป็นฟุตบอลกัลโช่เซเรียอานะครับ เวลาตีสองครึ่งยูเวนตุสจ่าฝูง เจอกับอันดับบ๊วยคิเอโวนะครับ ว่าอันดับต่างกันเรียกว่าฟ้ากับเหวเลยนะครับ ทีมของอเลกรีไม่แพ้เลยนะครับ ชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง นัดล่าสุดนั้นเสมออตาลันตาไปนะครับ โรนัลโดทำไป สิบเก้า สิบเก้า นัดทำไป สิบสี่ ประตู ยังมีมาซูคิช แล้วก็ดีบาล่านะครับ คอยสนับสนุนเกมรุกที่พร้อมจะทำประตูได้ กองกลางก็นำโดยมาตุยดี้ นัดแรกคิโวแพ้ สองต่อสาม นะครับยูเวนตุสเฉือน สามสอง โดยได้ประตูชัยในช่วงทดเวลาของครึ่งหลังมีอยู่ช่วงหนึ่งคิโวนำ สองหนึ่ง ด้วย คิเอโว่ของดิคาโลแพ้นัดเดียวเหมือนกันนะครับแม้ว่าจะอยู่อันดับสุดท้ายชนะหนึ่งเสมอสาม กองหน้าก็มีแนวรุกโปแลนด์อย่างสเตปินสกี้นะครับแล้วก็เปเลเซีย ทำคนละสี่ประตูสามประตูนัดนี้คิเอโว่น่าจะต้านไม่ไหวครับยูเวนตุสน่าจะมาเน้นผลแล้วก็เน้นทำประตู น่าจะชนะ สองศูนย์ เป็นอย่างน้อยนะครับถ้าดีไม่ดีได้ถึง สามศูนย์ ด้วยนะครับยูเวนตุส